สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าเดือนมารีวิวแบงค์หนึ่งร้อยบาทช้างแดง อันนี้แบงค์เก่าผ่านการใช้งานแล้วเด้อพี่น้อง แบงค์ช้างแดง เลขหกหลัก แบงค์ช้างแดงมีสองแบบ แบบหกหลัก หกหลักกับเจ็ดหลักเด้อพี่น้อง ช้างแดง หนึ่งร้อยบาทช้างแดง มีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง ไว้ให้ลูกให้หลาน อันนี้ก็มีเลขหกหลักเนาะพี่น้องเนาะ เลขหกหลัก แบงก์อัน อันนี้มีสองรุ่น รุ่นหนึ่งเจ็ดหลัก รุ่นหนึ่งหกหลัก อันนี้ของจริงเด้อพี่น้อง นี่พระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่เก้า อยู่ข้างในอยู่ในภายน้ำ อันนี้ก็ผ่านการใช้งานแล้วล่ะ ป้าเดือนก็เลยเอาใส่ถุงพลาสติกไว้เนาะพี่น้อง บ่อยากจับให้เขาเปื้อน นี่พระนเรศวรมหาราชทรงสร้าง พระภาพพระกรณียกิจ นี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ข้างในนี่พี่น้อง เรียนให้เบิ่ง ช้างแดงพี่น้อง ช้างแดงมีสอง มีสองรูปแบบเนาะ เลขกำกับซุมหนึ่งก็หกหลัก อันหนึ่งก็เจ็ดหลัก ของป้าเดือนมีเลขกำกับอยู่หกหลัก เจ็ดหลัก ป้าเดือนยังหาบ่ทันเห็นอยู่ เพราะว่าก็หายากเนาะพี่น้อง อันนี้ก็ได้มาจากอัน เก็บไว้แต่โดนโดนพู้น ลูกชายเอามาให้ ลูกชายว่าเก็บไว้แต่โดนโดน สอนให้ลูกเก็บเหรียญเก็บแบงก์เก็บไว้ โชคดีจั่งค่อยได้แบงก์ช้างแดงมา พอได้รีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เด้อ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ เฮงเฮงปังปังรวยรวย ทุกข์อย่าพานมารอย่าพ้อ เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนในครอบครัวค่ะ เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเอ้ย ร่ำรวยเงินทอง ฝากบ้านป้าดวงสองกับ Duangduean สี่สิบเก้า สี่คันหามสามก้อนเสาก้าวหน้าก้าวหลัง เพราะว่าคนชื่อดวงเดือนหลาย ป้าเดือนเลยใช้ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษเบิดทั้งสามช่องเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ ติชมได้ตามใจชอบ คลิปนี้ก็ขอจบไว้